ซดดองลองเที่ยว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการซดดองลองเที่ยวตอนเมรีขี้เมาค่ะ พบกับดิฉันเมรี วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับแอลกอฮอล์หรือเหล้ากันค่ะ โดยเหล้าที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ คือวัฒนธรรมร่วมอย่างเหล้าขาวและยาดองค่ะ แต่ก่อนอื่นเมรีขอเล่าก่อนเลยว่าเหล้านั้นอยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนาน แม้ไม่ได้มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าคนไทยรู้จักเหล้าตั้งแต่ตอนไหน แต่ในประวัติศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่าพระมหากษัตริย์และนักรบไทยในอดีต นิยมดื่มเหล้าก่อนออกศึก และหลังออกศึกเสร็จสิ้นเพื่อเป็นการเรียกขวัญและกำลังใจ และเหล้าก็ยังคงได้รับความนิยมอยู่ ส่วนการผลิตเหล้าในไทยนั้นไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนว่าเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ แต่มีการพูดถึงในหลักศิลาจารึกสมัยลพบุรีเมื่อทศวรรษที่ สิบหก ใช้ในการประกอบพิธีบวงสรวงเทพเจ้าด้วยเหล้าและอาหาร นิยมผลิตไว้ดื่มภายในครอบครัว ไม่ได้มีไว้สำหรับขาย ส่วนการต้มเหล้าของคนไทยเกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยที่กลุ่มชาวจีนอพยพเข้ามาในเมืองไทย โดยคนไทยรู้จักการดื่มสุราจากโลงต้มกั่นหรือที่เรียกว่าเหล้าโลงตั้งแต่ปลายอยุธยาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองค่ะ โดยเราจะมาเริ่มกันที่เหล้าขาวกันก่อนเลยค่ะ เหล้ากั่นหรือที่หลายๆคนเรียกกันว่าเหล้าขาว เป็นเหล้าที่ได้จากการหมักน้ำตาลจากข้าว ข้าวโพด หรืออ้อย โดยน้ำตาลอ้อยจะมีความหอม หวาน และมีคุณภาพกว่ากากน้ำตาลชนิดอื่น ต่อจากนั้นเติมยีสต์เข้าไปเพื่อให้ยีสต์กินน้ำตาลจนหมด แล้วคายแอลกอฮอล์ออกมา นำแอลกอฮอล์ที่ได้ไปผ่านกระบวนการกลั่น เพื่อให้มีดีกรีที่สูงขึ้น โดยเหล้าขาวต้องปราศจากเครื่องย้อม หรือสิ่งผสมปรุงแต่งอื่นนอกจากน้ำ และมีปริมาณแอลกอฮอล์ไม่เกิน สี่สิบ ดีกรี และเมื่อสักครู่ก็เป็นวิธีการทำเหล้าแบบทั่วไปที่เรารู้จักกันค่ะ และต่อไปเราจะพามารู้จักกับเหล้าอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือยาดองค่ะ โดยสมุนไพรที่มักนำมาใช้จะเป็นสมุนไพรแห้ง นำมาบดผสมกับเหล้าขาว คนกับยาทุกวัน ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ วัน หลังจากนั้นรินน้ำออก เอาแต่น้ำยาดองมาดื่มค่ะ และสูตรที่จะมาสอนในวันนี้นั่นก็คือสูตรเสือสิบเอ็ดตัวที่จะช่วยในเรื่องของอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย บำรุงโลหิต การเจริญอาหาร และสตรีที่มีประจำเดือนมาไม่ปกติค่ะ และอุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้ก็มีไม่กี่อย่างค่ะ หนึ่ง เหล้าขาว สี่สิบ ดีกรี สอง น้ำผึ้ง สาม ยาแผ่นตาเสือสิบเอ็ดตัว สี่ โหลแก้ว และ ห้า ช้อนค่ะ สำหรับวิธีการทำ เริ่มจากทุบยาแผ่นตาเสือ สิบเอ็ด ตัวให้แตก แล้วใส่ลงไปในโหล พร้อมเทเหล้าขาว และใส่น้ำผึ้งลงไป เพื่อเพิ่มความหวาน จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากัน แล้วปิดฝาแช่ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง คืน ก็สามารถนำมารับประทานได้แล้วค่ะ โดยสมุนไพรก็จะมีโสมเกาหลี กระชายดำ กำลังเสือโคร่ง โด่ไม่รู้ล้ม และย่อม และโต่ตงค่ะ หากใครต้องการผลิตเหล้าเองต้องมีการขออนุญาต และมีคุณสมบัติตามที่กฎหมายกำหนด ดังนั้นถ้าเรามีการผลิตเหล้าภายในครัวเรือนหรือในชุมชน โดยไม่มีการขออนุญาต และไม่ปฏิบัติตามที่กฎหมายกำหนด มีโทษทั้งจำคุกและปรับเงิน อีกทั้งร่างกายของเราอาจได้รับสารอันตรายจากส่วนผสมของเหล้าที่ไม่ได้คุณภาพ รวมถึงการปนเปื้อนของวัสดุอุปกรณ์และภาชนะที่ไม่ถูกสุขลักษณะ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของทุกคน ควรคำนึงอยู่เสมอว่าเหล้าที่ดีควรผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานค่ะ และใน episode ต่อไป เมรีจะพาทุกคนไปดองอะไร โปรดติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ซดดองลองเที่ยว